ใครใช้บัตรเครดิต KBANK VISA อยู่ตอนนี้เขาสามารถเพิ่มบัตรเข้าไปในโทรศัพท์มือถือแล้วก็แตะจ่าย
ผ่าน Google Pay ได้แล้วนะคะ
โอ้โหรวดเร็วทันใจ ทุกวันนี้เฟื่องแทบไม่ได้พกกระเป๋าเงินแล้วค่ะ ก็จะพกเป็น card holder แบบนี้ใส่พวกบัตรสำคัญสำคัญ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเวลาเราลืมก็จะทำให้เราเสียสิทธิประโยชน์จากการใช้บัตรเครดิต ซึ่งถามว่าใช้บัตรเครดิตดียังไง เวลาจ่ายแบบยอดเยอะ ๆ เราก็จะได้ point ได้สิทธิประโยชน์อย่างเช่น cashback นะคะ หรือว่าโปรโมชั่นต่าง ๆ พอไม่มีก็คือยอมจำนนจ่ายราคาเต็ม แต่ว่าวันนี้ค่ะบัตรเครดิต KBANK VISA นะคะ สามารถใส่เข้ามาในโทรศัพท์มือถือ วิธีการผูกบัตรนะคะ ก็แค่มีบัตรของเราแล้วก็โทรศัพท์มือถือพร้อมกับแอป Google Wallet ค่ะ กด Add Payment Card แล้วก็กด New Credit or Debit Card นะคะ ใส่เลขบัตรเข้าไป ยืนยันตัวผ่าน โอ ที พี ในมือถือนะคะ
อย่าลืมเปิด เอ็น เอฟ ซี ก่อนการใช้จ่ายด้วยนะคะ
สามารถแตะจ่ายได้กับทุกร้านค้านะคะ ที่มีสัญลักษณ์ PayWave หรือว่า Google Pay หรือจะใช้จ่ายออนไลน์ที่ผูกกับ Google Pay ก็ได้นะคะ
นี่ค่ะจ่ายเสร็จแล้วเขาก็จะมีประวัติการชำระขึ้นในแอปให้ด้วย
ใครมีบัตรเครดิต KBANK VISA อยู่นะคะ ไปผูกกับ Google Wallet แล้วก็แตะจ่ายกันสะดวกง่ายใช้จ่ายได้ทั่วโลกเลยค่ะ